สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ สี่ร้อยสี่สิบสาม นะคะ สี่สี่สาม รหัสด้านบนซ้ายมือค่ะ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนขวามือเรียบร้อยแล้วนะคะ งานตัวนี้นะคะเป็นงานผ้าลินินค่ะ ก็เป็นลินินญี่ปุ่นเกรดดีเกรดพรีเมียมนะคะสำหรับงานตัวนี้แล้วก็แบบตัวนี้เป็นแบบใหม่ ดีไซน์แบบเก๋ไก๋น่าจะชอบถูกใจกันแน่ๆเลยนะคะ งานนี้จะเป็นงานคอโอบตั้งแบบนี้ค่ะคุณแม่คะอ่ะเดี๋ยวน้ำส้มให้ดูตรงคอนะคะ คอเขาจะเป็นลักษณะนี้นะคะ เก๋มากตรงคอเนี่ยแหละ ตรงดีไซน์ตรงคอเนี่ยแหละ คอจะเป็นงานคอโอบตั้งแบบนี้แล้วก็เจาะนะคะ เจาะกระดุมมาสามเม็ดนะคะ ซึ่งงานเจาะกระดุมจะเป็นงานเจาะตรง แต่ว่าเป็นแบบว่าเฉียงเฉียงเฉียงไปทางซ้ายมือแบบนี้นะคะ เก๋ไก๋มากๆสำหรับใครที่อยากได้งานคอปิดนิดนึง คอที่ใส่เป็นทางการในโอกาสจริงจังได้ มากกว่าคอกลม คอกลมอาจจะมีกันเยอะแล้วนะคะ แล้วก็คอกลมอาจจะใส่ไปทำงานหรือว่าใส่ในในโอกาสทางการไม่ได้ ส่วนคอนี้ค่ะ คุณแม่ใส่ทำงานใส่โอกาสทางการได้แน่นอนนะคะ เรียบร้อยมาพร้อมกับคอโอบตั้งแบบนี้นะคะ คอโอบชิดคอเลยแบบนี้นะคะ เวลาใส่ก็คือตรงนี้เป็นกระดุมสามเม็ดที่เจาะแล้วก็ ถอดใช้งานได้จริงนะคะ เก๋ไก๋ตรงกระดุมปั๊มสามเม็ดแล้วก็มันมีความดีไซน์เฉียงด้วยนี่แหละนะคะอ่ะตัวนี้ดีไซน์สวยตรงคอแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูแขนกันค่ะ งานแขนตัวนี้จะเป็นแขนกระบอกขนาดกำลังดีไม่ได้กว้างเกินใหญ่เกินหรือไม่ได้เล็กเกินไม่ได้เป็นกระบอกเล็กๆนะคะ ความยาวแขนอยู่ที่ประมาณสามส่วนค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็งานตัวนี้ค่ะอ่ะตัวนี้นะคะตัวนี้จะมีงานเป็นกระเป๋าให้ทางด้านซ้ายมือแบบนี้ เดี๋ยวเราต้องติดไมค์ดีกว่านะคะ ตอนแรกก็อยากให้เห็นตรงคอไง เดี๋ยวหาที่ติดไมค์แป๊บหนึ่งนะคะอืม กระเป๋าจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ กระเป๋าใช้งานได้จริงนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็งานตัวนี้ค่ะ มีการผ่าด้านข้างให้ด้วยแบบนี้นะคะ บริเวณสะโพกทั้งสองฝั่งค่ะ เวลานั่งเวลาอะไรจะได้ไม่ตรงไม่ตึงกันเนาะ แขนค่ะเรียบร้อยมากๆ สำหรับตัวนี้คือต้องการทำมาให้เป็นแบบที่เรียบร้อย คุณแม่สามารถใส่ไปในโอกาสจริงจังได้ ไม่ว่าจะเป็นไปทำงานนะคะ ใส่ไปไปวัดไปโรงพยาบาลหรือมาอะไรที่มันดูเป็นทางการได้เลยนะคะสำหรับแบบนี้ค่ะ เป็นผ้าลินินแน่นอนการันตีความใส่สบายระบายอากาศได้ดีไม่ร้อนต้องลินินญี่ปุ่นเกรดดีของเราเลยนะคะ ทีนี้ลายปักให้มาแบบว่าใหญ่อลังการงานสร้างมาก ตัวนี้จะเป็นลายปักคล้ายๆกับลายแบบเป็นสวนดอกไม้เนาะอ่ะสำหรับลายปักนะคะ เดี๋ยวเอามาชูตัวนี้ให้ดูดีกว่า ลายปักตัวนี้คือพื้นสีอะไรก็คือลายปักจะเป็นลายเดียวกัน แล้วก็สีเดียวกันเนาะ ตัวนี้จะเป็นลายที่มันมีความทั้งมีความทั้งเก๋ไก๋แล้วก็หวานไปในตัวค่ะ นี่ลูกเล่นลายปักเขานะคะ นี่จะเป็นดอกไม้แบบใหม่นะคะอันนี้คือมิติของกลีบเนาะ มีความแบบมีความพับ มีความอะไร มีความเล่นเล่นสีไล่สีในลายดอก แล้วก็มีดอกที่มีลักษณะเป็นแบบแหลมๆมาด้วยนะคะ คือลายลูกเล่นลายนี้คือออกแบบมาได้สวยจริงๆ แล้วก็มี เพิ่มน้องอันนี้คือน่าจะเป็นผึ้งเนาะอ่ะมันเก๋ตรงผึ้งนี่แหละปกติมันจะเป็นผีเสื้ออันนี้เป็นผึ้งค่ะมีดอกตูมมาให้ด้วยนะคะลายปักสวยมากนะคะจะเป็นลายนี้นะคะเนื้อผ้าสำหรับใครที่เป็นลูกค้าใหม่นะคะตัวนี้จะเป็นงานผ้าลินินญี่ปุ่นค่ะลองซูมให้ดูเนื้อได้เลยนะคะเนื้อคือใส่สบายจริงมีความยับนะยับแน่นอนตามสไตล์ลินินนะคะแต่ว่าคือข้อดีของเขาคือใส่สบายระบายอากาศได้ดีนะคะแล้วก็คือรูปแบบอะไรคือตัวนี้ออกแบบดีไซน์มาให้ดูดีนะคะมากๆเลยนะคะอ่ะตัวนี้ใครเบื่อคอกลมมางานตัวนี้ค่ะจะเป็นคอโอบเจาะโปโลติดกระดุมสามเม็ดทางด้านมันเฉียงมาทางซ้ายมือเนาะอ่ะเก๋ไก๋มากๆแบบนี้นะคะทีนี้เรามาดูสีกันบ้างรุ่นนี้น้ำส้มมามีมาให้สี่สีนะคะมีมาให้สี่สีสีแรกที่ใส่มาเปิดคลิปตัวนี้จะเป็นสีชมพูค่ะ สีต่อมาตัวนี้จะเป็นเขียวนะคะเป็นเขียวโทนใหม่เฉดใหม่นะตัวนี้นะคะไม่เหมือนไม่ได้เหมือนเขียวน้ำทะเลที่ผ่านมาหรือว่าไม่ได้เป็นเขียวแบบอันนั้นนะคะคือเขียวตัวนี้จะเป็นเขียวเฉดใหม่ที่น้ำส้มว่าเขียวเฉดนี้สวยเลยเดี๋ยวจะต้องไปเปลี่ยนให้ดูนะคะอันนี้จะเป็นเขียวค่ะ สีต่อมานะคะอ่ะตัวนี้ทำสีขาวมาให้ค่ะตัวนี้จะเป็นขาวนะคะขาวแล้วคุณแม่ลองดูลายที่เป็นดอกไม้สีแดงแล้วคือพื้นขาวคือตัดทำให้ลายชัดสวยมากๆอันนี้สีขาวและช่วงนี้ค่ะรีบมาเลยนะคะนั่นก็คือสีม่วงช่วงนี้ม่วงขายดีเนาะอ่ะม่วงขายดีหลายที่รณรงค์ให้ใส่ม่วงกันนะคะตัวนี้ของจริงจะเป็นม่วงอ่อนๆค่ะอ่ะไฟประมาณตรงนี้ใช่นะคะประมาณม่วงอ่อนๆค่ะเป็นม่วงนะคะเป็นคล้ายๆกับม่วงเผือกนะคะไฟประมาณตรงนี้เลยอันนี้คือสีม่วงนะคะขายดีมากๆสีม่วงช่วงนี้หลายที่รณรงค์ให้ใส่ม่วงก่อนเนาะอันนี้ก็คือเป็นแบบที่ใส่ทำงานได้ด้วยนะคะก็จะเป็นคอโอบแบบนี้นะคะแล้วก็คือเป็นสีม่วงเป็นม่วงอ่อนเป็นม่วงเผือกนะคะสีใหม่หวานน่ารักม่วงเผือกค่ะราคาค่ะรุ่นนี้อ๋อลืมบอกไซส์ไซส์ก่อนนะคะรุ่นนี้จะเป็นไซส์ free size มีแค่ไซส์เดียวเท่านั้นนะคะอกเสื้อสี่สิบสี่นิ้วค่ะอกเสื้อวัดช่วงนี้นะคะรักแร้ซ้ายมารักแร้ขวาช่วงนี้ได้สี่สิบสี่นิ้วความยาวนะคะวัดจากจุดนี้มาถึงชายเสื้อค่ะ ยี่สิบสามจุดห้า นิ้วขอคนอกจริงไม่เกิน สี่สิบสอง สี่สิบสองจุดห้า ใส่รุ่นนี้ได้นะคะส้มเองอกสามสิบสามก็ใส่เสื้อสี่สิบสี่ในการรีวิวเหมือนกันค่ะเสื้อ free size เนาะมันจะรูไปตามตัวเรานะคะขอแค่อกจริงไม่เกิน สี่สิบสอง สี่สิบสองจุดห้า ใส่รุ่นนี้ได้นะคะนอกนั้นต่ำกว่านั้นลงมาใส่รุ่นนี้ได้หมดเลยนะคะก็จะใส่แบบตัวสบายๆปล่อยๆแบบนี้นะคะอ่ะราคาค่ะรุ่นนี้อยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะแปดร้อยเก้าสิบบาทโอนชำระจัดส่งฟรีค่ะเก็บปลายทางบวกห้าสิบ รหัสสี่ร้อยสี่สิบสามค่ะสีนี้นะคะเป็นสีใหม่นะคะจะเป็นสีม่วงเผือกค่ะเป็นม่วงอ่อนๆโทนพาสเทลคล้ายๆกับสีเผือกเลยนะคะซึ่งช่วงนี้อย่างที่บอกไปสีม่วงขายดีนะคะหลายที่รณรงค์ให้ใส่สีม่วงกันนะคะอ่ะตัวนี้ค่ะรีบทำมาให้เลยนะคะสีม่วงเผือกค่ะแบบก็คือใส่ทำงานได้ด้วยนะคะเป็นแบบคอโอบแบบนี้นี่เป็นคอโอบแบบนี้นะคะเจาะโปโลนะคะเป็นกระดุมแบบหน้าเฉียงเฉียงมาทางซ้ายมือเก๋ไก๋มากๆค่ะนี่นี่ตรงส่วนช่วงคอนะคะแล้วก็แขนใดๆคือทำงงทำงานได้เลยนะคะใส่ไป ทำที่โอกาสที่แบบทางการจริงจังหรือต้องการไปธุระนิดนึงนะคะอ่ะรุ่นนี้เหมาะมากๆนะคะ มีกระเป๋าให้ด้วยแบบนี้นะคะลายปักให้ดูไปแล้วนะคะ จะเป็นลายน้องดอกไม้สีเดียวกันหมดเลยนะคะ เดี๋ยวย้อนคลิปดูได้นะคะ คุณแม่ขานี่นะคะ สีม่วงเผือกค่ะราคารุ่นนี้อยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาท โอนชำระจะส่งฟรีนะคะ เก็บปลายทางบวก ห้าสิบ บาทนะคะ เสื้อเป็น free size ค่ะ อกเสื้อ สี่สิบสี่ นิ้ว ความยาวเสื้อ ยี่สิบสามจุดห้า นิ้ว กำลังดีทุกอย่างเลย ไม่ได้ยาวไป ไม่ได้สั้นไปนะคะ สำหรับงานตัวนี้ค่ะ ตัวนี้รหัส สี่ร้อยสี่สิบสาม ค่ะ และก็งานตัวนี้เป็นสีขาวนะคะ ก็เป็นขาวเฉดนี้ค่ะ ขาวเสื้อเราจะไม่มีขาวจั๊วะ ไม่มีขาวโอโม่ ไม่มีขาวเสื้อนักเรียนนะ งานของเราจะเป็นขาว off-white นะคะ เป็นเฉดขาว off-white ค่ะ แล้วพอขาวขึ้นลายปักมาแล้วโอ้โหเด่นมาก สวยมากนะคะ งานขาวไม่ได้มาบ่อยนะ ก็คือรุ่นปีนี้เนี่ยเพิ่งมาสองรุ่นเองรุ่นที่แล้วเนาะ แล้วก็รุ่นนี้ค่ะ ส่วนมากจะทำเบจทำครีมมานะคะสำหรับใครที่อยากได้ลินินสีขาว อันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ แบบก็คือดูดีด้วยจะเป็นคอโอบปิดคอมิดชิดแบบนี้นะคะ ดีไซน์เก๋ไก๋ใส่ทำงานได้สบายๆในราคาแค่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เดี๋ยวเหลืออีกสีเดียวเดี๋ยวส้มไปเปลี่ยนให้ดูนะคะ อันนี้ดูสีขาวก่อนค่ะ รหัส สี่ร้อยสี่สิบสาม ค่ะ งานตัวนี้จะเป็นสีเขียวนะคะ เป็นสีเขียวเฉดใหม่ ซึ่งเดี๋ยวจะเตรียมสีเขียวเฉดเดิมมาให้เทียบด้วย เขียวเฉดเดิมที่เราเรียกกันว่าเขียวน้ำทะเลเนาะ เห็นได้ชัด อ่ะ เห็นต้องแบบว่าเทียบให้ดูนะคะ มองคนละทีอาจจะคล้ายๆกันเนาะ อันนี้จะเป็นเขียวเฉดเดิม เป็นเขียวน้ำทะเลที่เราขายดิบขายดีมาตลอดนะคะ ส่วนตัวนี้จะสังเกตเห็นว่าเขาจะมีความเข้มขึ้นนะคะ มีความแบบว่าใส่แล้วคุณแม่คะเนี่ย อันนี้จะดูสว่างเป็นเขียวน้ำทะเลให้เราแบบสดใสนะคะ ความเขียว ส่วนตัวนี้ค่ะจะเป็นเขียวที่มีความเข้มขึ้นนิดนึงนะคะ ไม่ไม่แน่ใจว่าเรียกคล้ายๆอะไรเรียกมรกตหรือเปล่านะคะ เขาจะมีความสุขุมขึ้นนะคะ ดูแบบดูหรูหราดูเป็นงานแพงยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ได้เกี่ยวหรอกนะ ความจริงผ้ามันราคาเท่ากันนะคะ แต่แค่บอก feeling เฉยๆนะคะ อันเนี้ยคือดูสดใสเนาะ ส่วนอันเนี้ยคุณแม่ลองดูความแบบ มันดูสุขุมขึ้น มันดูแบบมีอะไรอะไรยิ่งขึ้นเนาะ มันดูแพง มันดูหรูยิ่งขึ้นนะคะ อ่ะทีนี้ เทียบเฉดเขียวให้ดูเนาะ อันนี้เป็นเขียวเฉดใหม่นะคะ สีที่ใส่อยู่ตอนนี้จะเป็นเขียวเฉดใหม่ค่ะ แต่เวลาสั่งสั่งเขียวก็ได้นะคะ เพราะว่าคอตัวนี้มีเขียวแค่ตัวเดียวคือตัวนี้นะคะ แค่เทียบเฉดให้ดูเฉยๆนะคะ จะได้เห็นภาพชัด และคือลายปักแดงตัดเขียวอะคุณแม่ยังไงมันก็สวยอยู่แล้วเนี่ยนะคะ ดูดีมากๆค่ะ ตัวนี้จะดูแพงมาก ดูหรูมาก เกินราคาแน่นอน ราคาตัวนี้แค่ แปดร้อยเก้าสิบ นะคะ งานคือเหมือน สองพัน เลยค่ะนะคะ เหมือนงานขึ้นห้างแบบแพงๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ได้รับไปรับรองชอบแน่นอนสำหรับเนื้อผ้าเรานะคะ แล้วก็รูปแบบการตัดเย็บของเราค่ะ ถ้าสนใจสั่งรหัส สี่ร้อยสี่สิบสาม นะคะ มีสี่สีนะคะ สีส้มๆใสดูครบแล้วเนาะ จะมีชมพู มีขาว แล้วก็มีม่วงเผือกเนาะ แล้วก็มีเขียวตัวนี้ค่ะ ไซส์นะคะ free size อกเสื้อ สี่สิบสี่ นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ